สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแอปเปิลประจำที่มาเก็บเมื่อตอนที่อยู่ที่นี่นะคะ เจออยู่บ่อยๆค่ะ น่าจะเป็นเห็ดชนิดหนึ่งหรือเปล่าค่ะ สวยสวย อุ้ย เป็นนิ่มๆ เป็นนิ่มๆค่ะ ไม่รู้ว่าใช่หลินจือไหม อยากจะเก็บจังเลย เจออีกแล้วค่ะ คิดว่าเจอเห็ดไก่ทอดอีกแล้ว จริงๆด้วย โอ้โห เจออีกแล้ว โอ้ย แต่ว่าค่อนข้างแก่ค่ะ ไม่รู้ว่าใช่หลินจือหรือเปล่า ขอเก็บไปก่อนค่ะ จะลองเอาไปตากดู เนี่ยค่ะ ข้างหลังเขาจะเป็นแบบเนี้ย นิ่มๆ มาถึงแอปเปิลแล้วค่ะ โห เป็นที่อายุจริงๆ แอปเปิลต้นนี้ก็อายุ 10 กว่าปีแล้ว จะ 20 ปีแล้วค่ะ ปีนี้เขาลูกแอปเปิลน้อยลงมากเลย เนี่ยค่ะ เห็นเป็นแบบนี้ เราก็ต้องเลือกนะคะ แม้จะเป็นจุดๆ เป็นจุดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เขาก็ยังอร่อย โห น้อยลงเยอะเลย เก็บลูกนี้ก่อน นี่ มาเต็มถุงเล็กๆค่ะ โอ้ย มันไม่มีถุง รถเพื่อนก็ไม่มีถุงใหญ่ค่ะ ถุงเล็กประมาณ 15 ลูกเท่านั้นเองนะคะ ก็เหมือนคนนะคะ พอแก่มาก็เดินเหินลำบาก โอ้ หลายปีแล้วนะคะ เขาก็ออกไข่ให้มานานแล้ว เขาแก่แล้วค่ะ เหมือนคนเลยเดินเหินลำบาก ว่าไง ว่าไง นั่นน่ะ เขาก็มีบ้านเขาอยู่ในนั้นนะคะ ส่วนสองตัวนั้นยังเดินเหินเก่งอยู่ค่ะ นั่นนะคะ จะพาเดินหา เดินดูเห็ดอยู่ อันนี้ไม่ใช่ที่ของเพื่อนนะคะ ไม่ใช่ที่ของพี่ชายเพื่อนค่ะ แต่ว่าไปเดินดูเฉยๆ เจ้าของเขาคงไม่ว่าหรอกค่ะ ในที่สุด <laughs> ก็ได้เจอเห็ดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้ลองตัดขาเห็ดให้ดู <laughs> จะตัดขาเห็ดให้ดูนะคะ ไหนที่ดูพวกน้องๆตัดน่ะ เขาตัดแบบเนี้ย คิดว่าปีหน้าคงจะได้เก็บเห็ดแบบเนี้ย เพราะปีนี้มาช้าไปค่ะ ตัดแบบนี้นี่เอง ดูสิไก่ <laughs> เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดอกแข็งแข็งแล้วก็ข้างหลังเนี่ย เหมือนหนังไก่เลยค่ะ ขาแข็งแข็ง ขาแข็ง ขาแข็งโป๊กเลย เจออีกค่ะ โอ้โห โอ้โห มันเยอะจริงๆนะเนี่ย โอ้ นั่นน่ะรอบตอไม้นั่นน่ะค่ะ โอ้ย โห เก็บเลือกได้เลยเนี่ย เลือกได้เลย <laughs> เอามันดอกบานๆนี่แหละ เผื่อเอาไปซุป โอ้ ใส่ไปก่อน วันนี้หิ้วหนักแน่ค่ะ ดอกตุมๆ เนี่ย ขาดังเป๊ะ เนี่ยค่ะ ที่ตัดมาแล้ว ที่ตัดเข้ามาแล้ว ที่กองอยู่เนี่ย ถุงใส่ไม่พอเลยค่ะ ไม่รู้จะถือไปยังไง อ้าว ยังมีอยู่ตรงนี้อีก โธ่ เกือบเหยียบค่ะ อยู่นอกโคนต้นไม้เลยนะคะเนี่ย ที่ไม่ตัดไปคือ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วเขายังมีลูกตรงนี้อีกนะคะ และอันนี้ค่ะ นี่ อันนี้ค่ะ อะไรเบียด ส่วนอันนี้หลายหลายกอเลยค่ะ ถ้าโตก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ นี่แหละค่ะที่ไม่ได้ตัดเข้าไปเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ โอ้ จะเก็บยังไงหวาดไหวเนี่ยค่ะ โอ้โห นี่อีกกอหนึ่งค่ะ ที่ว่าเห็ดอร่อยนะ โอ้ย เก็บไม่หวาดไม่ไหว เจออีกแล้วค่ะ พี่เขาไม่เก็บแล้วเพราะว่าพี่เขาเก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้ว จุกเลยแบบเนี้ย แน่น หักทีละดอกไม่ได้เลยค่ะ เอาไปด้วยกัน นี่ ขึ้นอยู่บนมอส เจอเห็ดแม่ไก่อีกแล้วค่ะ แต่พี่เขาสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เลยบอกให้พี่เขาเดินไปก่อนเลยค่ะ แต่ทีนี้ปัญหาคือไม่มีถุงจะใส่แล้ว ไม่มีถุงจะใส่แล้วค่ะ แต่ก็ต้องทยอย ต้องใส่ถุงนี้แล้วค่อยๆหิ้วไป โอ้ ดอกใหญ่ โอ้โห กว่าจะหลุดออกจากป่าเนี่ยค่ะ คงเจออีกเยอะเลย เดี๋ยวตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนดีกว่าค่ะ เจออีกแล้วค่ะ เห็ดแม่ไก่อะค่ะ พี่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ เรียกพี่เขาก็ไม่ขานนะ เดี๋ยวจะเอาดอกนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัดฐาน มีถุงมือค่ะ แล้วดูที่นี่ค่ะ ยังเล็กอยู่ เอานี่ใส่ไปในนี้ ที่เจอเมื่อกี้ไงคะ นี่ อันนี้ใส่เข้าไปในนี้ จะเอาไปฝากเพื่อนค่ะ โอ้ ทิ้งไว้สามดอกรอบ เนี่ยค่ะ ต้นเขา มืดแล้วนะคะ 4 โมงนี้ก็มืดแล้ว ดีค่ะ มาเจอเห็ดแบบเดิมอีก มันน่าจะเป็นเห็ด น่าจะเป็นฮันนี่นะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งดอกตูมดอกเล็กค่ะ
ตรงนู้นก็มี
มีทั้งดอกตูมดอกเล็กแล้วถอดถุงมือแล้วด้วย พี่เก็บเลยค่ะ พี่เก็บเลย พี่ดอกตูมเก็บไปเลยค่ะ พี่เก็บดอกตูมไปเลย
ที่จะหา
ส่วนมากจะเป็นดอกตูมนะคะ
อ๋ออันนี้ใส่นี่
แต่มันใช่แน่นะคะ
ใช่ ดอกตูมตูม
อันนั้นก็ตูม ทางนู้นก็ตูม
นั่นก็ตูม
ค่ะ
ไอ้คนเก็บก็ตูม
เดี๋ยวหนูขอเก็บดอกตูมให้เพื่อนๆดู โอ้โหเหนียวมาก
ตรงด้านนี้ก็มีเมื่อกี้พ่อมาเก็บพักหนึ่งตรงนี้
เหนียวมาก โอ้โห เดี๋ยวนะคะ
เนี่ย 2วัน
เนื้อเป็นเวิ้ง เดี๋ยวหนูขอเก็บตรงนี้นะคะ
สอง สอง สองสอง
เป็นเวิ้งเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
2 วันนั้นมันก็บานหมดแล้ว
แล้วก็ตรงนู้นอีกนะคะ ตรงนู้นค่ะ นั่นค่ะ ตรงนั้นอีก
2 วันก็บานหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเก็บให้ดู ขอต้องใส่ถุงมือก่อนค่ะ
เออเดินเข้ามาตรงนี้พอดีแอบตรงนั้นเจอพอดี
อะไรนะคะ
แต่เดินแอบเขา
นั่นนะคะ เห็ดผึ้งเอาสิคะเนี่ย
เดินเดิน
เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ เนี่ย ไม่เอาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวหนูขอใส่ถุงมือก่อน
โอ้เดินแอบเขาเข้ามาเจอพอดีนะ
ไหนๆจะเอาไปฝากเขาแล้วค่ะ เก็บไปเลย เสียดาย เดี๋ยว ขอใส่ถุงมือ โทษทีค่ะ อาจจะเวียนหัว ไม่ใส่ถุงมือแล้วมันเลอะค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปเจาะไปแวะร้านเขาแล้วก็แบ่งให้เขา ไม่ไหวเอาไปหากินด้วย
ไม่เก็บไม่ได้หรอกค่ะพี่บอกว่าแป๊บเดียวก็บาน
มันบาน สองวันสองวันสองวันบานเธอหลบเข้ามาตรงนี้พอดีใช่ไหมเธอเจอเหรอเดี๋ยวเพิ่งเจอเมื่อกี้นะ
ทำไมต้องทิ้งเขาไว้ล่ะคะ อะไรคะ
เธอหลบจากคนนั้นเหรอมาเจอ
ก็ใช่นะสิคะ
หลบไม่หลบก็ไม่เจอเนี่ยเนาะ โชคดีไปนะ แม่มันก็จริงๆ
มันไม่ใช่เห็ดพิษแน่นะพี่ ยังไม่เคยกินค่ะแต่พี่เขายืนยันว่ากินได้อะค่ะ พี่เก็บดอกขาดเลยค่ะพี่อย่าทำดอกขาดที่เสียดาย
พี่ดึงทั้งเถาะพี่โดนทั้งต้นเลย
พี่เก็บค่ะ
พี่ดึงทั้งต้นอย่างเงี้ยนี่พี่ไม่เก็บอย่างนั้นพี่ไม่เก็บต้นพี่ไม่เก็บตรงนี้พี่เก็บตรงต้น
ค่ะ ค่ะ
มันบานหน้าเก็บนะ
บานๆก็อร่อยนะคะเหมือนเห็ด อันนี้หนูขอเก็บนะ
เก็บเลย
เพราะว่า
ไม่ไหวแล้วหนักมากเลย
เห็ดฟางน่ะ เห็ดฟางบานก็อร่อยนะคะ โอ้ ทั้งรากเลยเหรอคะ
ใช่
แล้วปีหน้าเขาจะเอาส่วนไหน
เขา ไม่ต้นไม้มันตายมันจะขึ้นอีกข้างล่างมีเชื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยเด็ดไปก็ได้เปาะๆอย่างนี้ก็ได้
โหขาเหนียวมากคงต้องถอนทั้งรากแบบพี่เขาบอก
เด็ดทีละดอกมันไม่ทันไง เนี่ย ต้องรีบเก็บไงเพราะว่า 2 วันมันบานแล้ว
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
2 วันมันบาน
ดีกว่าปล่อยให้บาน โอ้โห ต้องโทรเรีย
พรุ่งนี้ก็บานแล้ว
กเพื่อนมาเอาไปกินแล้วค่ะดีกว่าเอาไปทิ้ง
เนี่ยบานๆนี่ก็น่าเสียดายเนาะ
แต่พี่บอกอร่อย
เนี่ยบานๆนี่ก็น่ากิน
ใช่น่าเสียดายมากเลยโอ้โห บานๆก็จะเอาไปค่ะ
ไปค้างบ้านพี่ไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะ มันก็ต้องขึ้นซับเวย์อยู่ดี
เธอก็ไปถึงเธอก็ไป ตาไม่คิดถลบเข้ามาเจอพอดีเนาะ
ใช่ถ้าไม่ หลบไม่เจอนะเนี่ย
ตายโชคดีมากเลย
พอดีมันจะมีสองคนเขาเดินมาให้ขี้เกียจตอบคำถาม ขี้เกียจตอบคำถามว่าพวกเธอนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็
ก็เลยหลบเลย
และอีกอย่างหนึ่ง
พอหลบมามองมาอ้าวแล้วได้ยินพี่บอกเขาจะเอาเห็ดไปฝากใครเลยบอกไหนๆจะเอาไปฝากแล้วก็เอาไปซะไม่ได้เหรอคะก็เลยบอกพี่เขาแบบเนี้ยค่ะ
นี่ก็เอาสิ
พี่เอาไปเลยเพราะไหนๆพี่จะเอาไปฝากแล้ว
เนี่ยตรงนี้อ่ะ
เพราะถ้าต้มไปแล้วมันได้นิดเดียวโอ้โหดูสิฮะเนี่ย ถอนเข้ามาทั้งยวงเลย
พี่มีอีกถุงนะดูก่อน ดูที่อีบ้าแล้วฉัน อีบ้าจาก2เป็น3เอาเป็น 4เป็น5แล้ว
เฮ้ย พี่แล้วพี่ดูหนูสิ พี่ดูหนูก่อน
นี่กุญแจฉันจะมาหายตรงเนี้ยเลยพวกกู
สวย5 โมงนี่มืดตื้อเลย5 โมงเพิ่งจะ5 โมงค่ะมืดตื้อ
จะไปซุมบ้า
จะไปซุมบ้า
ก็เอาเห็ดไปให้เขาไปซุมบ้า
อ๋อ นี่ค่ะตรงเนี้ยนี่
ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว บานๆเก็บให้เขา
ถอนเป็นกระจุก
ที่ไม่ชอบบางๆ
โทษนะน้องนะที่มารบกวนนะคะโทษนะ ที่เห็นนี่คือเห็ด Hen of the Wood นะคะ ดอกมาเมื่อกี้นะคะวางไว้ตรงนี้ก่อน หอมจังเลยค่ะ หอมจังเลย เนี่ยค่ะอีกค่ะ อันนี้เป็น สีจางค่ะ อยู่ข้างทางเลยนะคะเนี่ย
อือฮึนั่น
อยู่ข้างทางเลยค่ะ
โอ้
ยังไม่ได้เดินฝั่งนั้นเลยนะคะช่อ เนี่ยค่ะ เขาแก่เนี่ยแก่เลยเหมือนปะการังเลยนะคะ พี่ต้องเอาไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
นู่นอันนั้นอันเล็กอะ เอามีดหั่นกัน
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเฉือน <laughs> นี่อันนี้พี่เอาไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูตัดก่อน พี่เอาไปเลย
เดินจะเหยียบเมื่อกี้
เขาบอกว่าเวลาตัดให้อร่อยนะคะเนี่ย
พี่ได้เห็นอันนี้อีก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะ แล้วนี่ก็ใส่วันนี้เอากล่องมาเลย นั่นนี่เป็นแม่ไก่สีขาวแล้วดอกเขาบานเต็มที่แล้วค่ะ มีดกับกรรไกรนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่ามีดสั้นแล้วกรรไกรนั้นก็ แซะเข้าไม่ถึงค่ะ ตัดเลยนะคะ โหสวยจริงๆ เหมือนนางลมเลยค่ะลักษณะเหมือนเห็ดนางลมเลยเอ้า ตัดไม่ได้ค่ะ ตัดไม่ได้เลย สวยไหมคะ นี่ค่ะเขาแก่เต็มที่เขาบานเนี่ยเห็ดที่เหมือนกับเห็ดขอนเหมือนกับพวกเห็ดปวกนะคะ มันบานซะแล้วค่ะ เยอะแยะเลย เต็มไปหมด นั่นค่ะ เนี่ยค่ะลักษณะดอก นี่ลักษณะดอกเนี่ยเขามีแหวนอยู่ตรงเนี้ย เขาบานหมดละ เยอะมากเลยเป็นเวิ้งค่ะ อยู่ตรงนู้นอีก สีน้ำตาลที่มองเห็นนะใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้จะเอาดอกตูมมาให้ดู จับไปเอ๊ะทำไมนิ่ม เป็นตัวลิ้นหมานะคะเป็นเวิ้งนั่นน่ะ